ป้อเฮาหันในแห่งเลยห่มพร้อมกัน ป้อเฮาหันในเฮาเสียงเลยห่มอุบกัน ป้อเฮาหันในแห่งเลยห่มจอยกัน ได้ค่ะไหน เอออันใต้เฮาจังกันว่าเจ้าคือเฮาจังกันว่าใช่ไหนมันอยู่ที่ผู้นำก็ มันเปีกินเฮาในมือเดียวเนี่ยป้อเฮาว่าว่าในเปลี่ยนใจมาเออว่าก็พี่ใจ ป้อเฮาว่าจับซึกอาเจได้ในเปลี่ยนใจมาเนออาเจได้ก็พี่ใจ ป้อเฮาว่าวานให้ในเปลี่ยนใจมาเนอวานให้ก็พี่ใจ ป้อเฮาว่า ที เอ เอ ในเป็นใจมาเนอ ที เอ็น เอ ก็พี่ใจบอกว่าสูนำใจสูฮักมัน สูมใจว่าสูใครโฮมัน สูยังหมอจานหมอพี่ใจนะบ่บุญว่าสูโฮมันใจคันเนี่ยติเตมันในสูอันเอาแผ่นดินจึงได้เออสูอันลุกขึ้นมาได้เกียรติจึงได้เออสูอันลุกขึ้นมาเฮ็ดตาคนเมืองได้เออกวยการไล่เฮ็ดสู่เจ้านั้นอ่ำป้วนไรหมาหน้าล้อผ้าสู่เจ้าสองนิ้วนี่ก็ ป้อป้วนไรหมาหน้าล้อผ้าในแห่งไรสู่จำพ่อมัน อ่า เจ้าป้ออยู่ช่างได้กับอุบเจ้าซึกใน เฮาได้ยืดเวียงสู่เมืองสู่ในเปิ้นก็ว่า เจ้ายอดซึกได้กับอุบเจ้าบางผ้าเออใช่ไหมก็เมืองสู่ในเฮาได้ยืดเฮาได้เอาในเปิ้นก็ว่า กวนเมืองใต้ในเอากองเอามองไอ้การนกกาตุ้ยไปหับตอนสู่แทงก่อนนะ เออ วนด้วยครับรู้นะ เฮาเฮ็ดสังในเฮาหันเมืองเปิ้นเปิ้นขึ้นใหญ่แน่ ไต้เฮามาหันเหมือนเจิงภายอาซีเรียเท่าวันนี้เลยมาหันเมืองไทยขึ้นใหญ่มันก็ใครให้ลูกหลานมันไหลไปไทย ย้อนเมื่อสังอ่ะย้อนเปิ้นเมืองไทยขึ้นใหญ่น่ะ จามสิว่าเมืองไต้เมืองไทยเนี่ยตุกข้าขานใจพิษมอตึกตอนเหมือนจึงเมืองเฮาเนี่ยลูกใจจะยอดซื้อกล่อมใครเราไว้ไทยเนี่ย ลูกใจจะบางภาคกล่อมใครเราไว้เขในว่าเขาพิษกันตึกกัน อ่า ลูกใจลงเป้าอยู่ช้างก็มันกล่อมใครแล้วเนี่ย สังว่าเมืองบนตุกข้าหรือเมืองเฮาย้อนเปื้อเฮาหันเมืองขึ้นใหญ่เออ เป้าอยู่ช้างมันเจ้าก็ก็ซื้อเฮือนในปางสร้าง ก็เฮ็ดเฮือนในปางสร้างก็เฮ็ดเฮือนในเมืองเข อ่าคำพองก็เฮ็ดในเมืองลา ย้อนเบิดสังอติสุก็เฮ็ดจังนั้นน่ะย้อนเปิ้หันว่ามันขึ้นใหญ่เลยก็เฮ็ดทำจังซั่นเฮ็ดสังเลวานนอกหน้าปางเฮาเขาในมุงสุดหูสุดตาตางกวางมันตันสนามบินเมืองเฮาอ่าตางกวางมันตางกวางมันตันสนามบินเมืองเปิ้น ตางกวางเฮือบินเมืองเปิ้น เฮ็ดสังเนี่ยมีไผผู้นำก็ไหลใครเมื่อเอาล่ะวนด้วยคั่นแหละย้อนเบิ่มหันน่ะมันขึ้นใหญ่ย้อนเบิ่มหันน่ะมันอ่ามีรองห่มรวมอำพันน่ะที่มันมีรองรอดแล้ว ก้อยกะลองรอดแล้วนั่นสู่เตไปเทวตามาเอาปัญหา ในเมื่อสู่กำหนดไล่เฮ็ดสร้างไล่สู่สีก็อุบกันไล่นะเฮ็ดเลยว่าเตรียมไล่ละลองพร้อมๆ ใครให้วันเมืองขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่เลยซึ่งเมือง เมืองไทยหมางก้อนหมางตอนก็ยังเฮ็ดไรกันนะเมืองใต้เขาเนี่ย อ่า เคลื่อนจากบางภาคก็เฮ็ดไว้ที่น้ำตกตาดให้ปลาก้นกำผาเขามาดีก็ยังหันแทงกันนะ อ่าเฮ็ดอะไรปลายก็เฮ็ดบางสร้างมันล่ะ ย้อนเปิ่มพร้อมกันเลยมันใจในลองโหมรวมเลยสองไรปลายก็อยู่บางสร้างได้สองใจ เฮ็ดสั่งเลยจอมเสื้อเราจะซึ่งมาเฮ็ดเฮือนในเมืองไทยย้อนเบื่อหาเอาเมืองไทยนั้นมีหอมลองโหมรวมเลยลองขึ้นใหญ่จังใจ เออน้ำตกตัดเก้งต้องน้ำตกตาดองให้ป่าน้ำตกตาดองลาลาติ ห้างดีห้างเล่ามอก็แห้งเลยสู่จอมไว้เทือนสู่เจ้าอยู่ก็ล่ะย้อนเบอร์สังย้อนเบิ่มีลองห่มรวมมีลองละเลี่ยมมีลองทางห้างน่ะมีลองขึ้นใหญ่น่ะเลยสู่จอมใครไรกันน่ะ จ้างเสียเมืองไทยน่ะได้เหรอน้ำตกตาดองฮูฮามองว่าเปิ้นปันไงทีไรเนี่ยเลียนกันเลียนหิมกันเอาอ่ะนะ เออด้วยค่ะเลยเมืองไทยในขาวหันน้ำตกตาดเมืองไทยเลยไปแก้ตาดน้ำตกตาดเมืองใต้สิติ ไปห้างดีตาดน้ำตกตาดเมืองใต้สิติ เฮ็ดสั่งแล้วใครมาไล่ล่ะ อืม เหมือนเจียงจอมเจเหรียญดินใต้ไทยเจ้เนี่ย มันจังขึ้นใหญ่สังบางตีในชูเจ้ายังมาซื้อไว้เหมือนกันแน่เจียงตัวมันมีดอกห่มลงไว้น่ะก้อยการลองห่มรวมนั่นก้นเมืองแต้วเฮ็ดสร้างอะไรอ่ะ ป้อสูเจ้าอุบกันไรแน่ ว่าก็ได้เลยเกียรติขีวันเมืองใต้ก็ได้เลยเกียรติขีวันเมืองกูเจ้าคือเกิดในแผ่นดินจึงใต้หกหมื่นสามพันลักวันม้วนมีสุนตาเตเฮ็ดซึกกูก็ นางยิงเจออันหาเงินหาต้องหาปิญญาตั้งหูไปหมอจันก็มีสุนตาเตปกป้องวันเมืองกูก็ มีสุนตาเตมาสร้างขวัญกูก็ โดยคาเลเมืองไทยเนี่ย อ่า ห้องขี้วันก้อยก่อนนะฮะว่าเมืองไทยเนี่ยมันยังเอากาคันตีเปิ้นกับขี้กับเยี่ยวนั่นมาปกป้องนาการตางานมาปกป้องลองขึ้นใหญ่มันนะด้วยเขาเลยหนึ่งก้อนในสามเปียก็นำค่ะกว่าด้วยค่ะอาเขียดนะ อ่านั่นก็ห้าเปียนะห้าบาทเนี่ย อ่าเพราะเด็กเข้ากับห้องน้ำห้องโยห้องโซมห้องขี้ ใส่กับสามบาท ใส่กับห้าบาท อ่า ไล่เงินมาเป็นล้าน จังมาปกป้องเพราะว่าสัตว์ป่านมันแทง ในเมืองใต้เขาในเสียงเขาก็มีเป็นร้อย คำเขาก็มีเป็นห้วย มีกุตีมีกูตังมีกูหันมีกูเวียง เฮ็ดสังเลยเฮามาหันกาคันนั้นไหนสิเลยโคมกันเกียดเคมันลาซ้ำกาใครไล่นางลินเพียนลินอันเมืองไทยอ่า ซ้ำกาหันตีขึ้นใหญ่เมืองเค กาหันตีขึ้นใหญ่เมืองสิงคโปร์มาเลเซียก้อยกาอันเฮาเฮ็ดไรอยู่ลีลีจี้ไรกำเหลียวเฮ็ดไรกำเหลียวก็เฮ็ดไรอ่ะอย่าสู่จำเฮ็ดอ่ะ บุญด้วยครับลูก สู่เจ้าในบ่สู่เจ้าลดหย่อนมาหน้าสู่เจ้าโลภะสู่เจ้าไรโตซ่าสู่เจ้าไรได้คนเมืองใต้ใน ยุกยองสู่เจ้าเปลี่ยนพลาลีบอ่ะ เออป้ออยู่ช่างมาปกป้องเอิมจากที่เลือดเนื้อจื้อเครื่องส่งแห้งซึกว่ามันมาตึกซึกใต้ว่า มาในเมืองใต้มามาในนาทีเจ้าคือใต้ว่าเจ้าคือลอยเจ้าคือตางเจ้าคือทานุว่าเปิ้นเตี้ยวกองเอามองกับฮับตอนเอาเข้าลีพักวานกับฮับตอนแทงกันเลยมือเหลียวในเจ้าป้ออยู่ช่างย่ำพัดออกปางสร้างไอ้ปอกลา หรือเสกาเมืองเขนำจังกวางไรเที่ยวนาตีเอาแต่นายแค่ห้าเป็นผู้นำก้อนหนึ่งในอันนั้นก็ย้อนผักวันเจ้าป้ออยู่ช่างเอาค่ะ เผาเป็นลูกน้องเจ้าป้ออยู่ช่างเอาสู่เจ้าบนด้วยค่ะ เผาเป็นลูกน้องเจ้าซื้อก็บนด้วยเผาเป็นลูกน้องเจ้าบังผ้าก็บนด้วย เผาเป็นลูกน้องไม้พงก็บนด้วย อ่า บนด้วยค่ะ เพราะว่าสู่เจ้าบนแล้วสู่เจ้าเฮ็ดอะไรเจ้าสู่ไหน เมื่อเหลียวในชูอ่ำไปป่องใจเสลในการเจอจานน่ะมันตึกกว่าอยู่ในจันจื้อคือกับจื้อคือเมื่อมุกจุ่มกับมุกจุ่มเมื่อก็เลยจองเลยว่าเอาเจอจานเราขาในทุกอยากทุกผ่านน่ะ กวนเมืองใต้ในคืนใหญ่เลคืนใหญ่ขึ้นจันสิงคโปร์เขาไรอ่ะ สิงคโปร์เมืองอันนี้เรียกเฮียงเลยก้นกำผายอมรับเมืองใต้ซ้ำมีเป็นห้าสิบห้าสิบเวียนเฮียงเลยก้นน้องเมืองคำยอมรับ เปิ้นตัวเฮามาเป็นปอกกายาลายใหญ่นะเปิ้นตัวเฮามาเปิ้นตัวเฮามาเป็นกุ้มจุ่มกลก่อกบฏจุ่มก่อการให้ก็เปิ้นตัวเฮามา เฮ็ดสังเลยห้อมเฮ็ดให้ ไทยเขาตัวมา ให้ป้ออะไรว่าเป็นจึงเมืองลูกนึงแน่เคเขาตัวมาก็ให้เป็นจึงเมืองลูกนึงแน่ มานเขาตัวมาก็ให้เขาป้ออะไรตีนซีนเขาบ่สันยังๆเลยว่าเขาพร้อมกันมาแน่ เออ วนด้วยเขารู้เจอจาเราค่ะคนเมืองดาวค่ะผู้นำเขาค่ะ เขาเตตึกกันกับจังไหนว่าเตตึกไปใต้ดังเสียงของมันเฮ็ดไร ใต้เตตึกไปว่าดังเสียงของไร ปลองเตตึกไปใต้ดังหมดก็เพี้ยนใต้เตตึกไปปลองดังเสียงก็ตื่นเฮ็ด เออ ในมือเฮ็ดก็มันเป็นไรนะเขาเตสันข้ายามกว่าแทงแหงมือเลียวในเจ็ดสิบไปสี่ปีลอกไล่ลูกพื้นเขาเนี่ยกว่าเตอันอยู่กว่าทั้งเจ็ดสิบไปสี่ปีค่ะเนี่ย อ่า เตอันอยู่กว่าทั้งเจ็ดสิบไปสี่ปีค่ะเนี่ย แทงเฮียงปีก็ไปไล่บ่ได้สีไว้จังไหนแก อ่า กวนเมืองสู่เจ้ามือเหลียวในบ่แทงเฮียงปีนำอยู่แทงก็ว่าไปว่าแทงเฮียงปีแทงแทงสองปากปีมีก็ อ่ากาเป็นม่านเป็นเขเป็นกะลา กว่าเมืองอะไรก็เป็นก้นเมืองนั่นน่ะ แต่ว่าข้าวยามมันน่ะได้มันเปลี่ยนข้าวยามที่เฮาหลีไลพร้อมกันเต้ๆอ่อมล้อมพร้อมเสียงเพียงบางได้ผู้นำเฮาในหลู่ไลไว้ ลองยุ่มยำในการสิไลเข้าหากันเต้ๆเกียกป่นให้ออกให้ไลอ่ะในอันเจ้าเครื่องเมืองขี่เขาวางแผนมันเฮา เกี่ยวคำไฮไลอันมันเขาวางแผนมันเฮาเกี่ยวคำไฮไลอันไทยเขาวางแผนมันเฮา ให้เฮามาตั้งขึ้นวันเมืองเฮาขาให้ขึ้นใหญ่เหมือนสูงนู้ ให้คนเมืองเฮาอันเจอป่าอยู่นอกเมืองจะได้ปอกเขาเมืองเฮาขึ้นปอดันพุงปกพุงพุงหมดพุงเมียงเมาเขาเนาะ เปลี่ยนนั้นค่ะแน่ อ่าด้วยเขาเลยมานเขาเมืองเมืองไทยยาโควิด สิบเก้าเตจ้าปอเข้าปอกเปลี่ยนมานั่น มานเขาหอบโคหอบเลี้ยงเขาเมืองเมืองมานซานปอดันพุงหมดพุงหมดพุงปก ได้ค่ะแน่ เออย้อนว่าหาเมืองไทยเนี่ยจะตกลงยาบ่เขาเมื่อมได้ค่ะแน่ เผื่อเมื่อกันแน่ตั้งบนซ้ำเมื่อยึดอำนาจซ้ำหนาเลยนายแท่งสไลด์ขึ้นนอนกันมาว่าดันพุงแมงเมาแท่งเรา ด้วยค่ะเลย กัมพูชาเขา เปิ้นยับมีวันมีไว้มีนั่นต่างแล้วต่างแล้วกัมพูชาเขาขี่ยัดท่าเขาขี่รถเลี้ยนรถไฟเขาเมื่อขึ้นเมืองกัมพูชาเขาปดันพุงปกงอเขาก็ ก้อยกาวาวันเมืองเขาผู้นำเขาก็เง่าหุ้นเสียนสามสิบปีปลายเงี้ยก็เมื่อก่อนหลากหลายมันสามมันซ่านังเขาก็ขึ้นมาขึ้นเหมือนใต้เหรอย้อนไปสังผู้นำอ่ะลองใหญ่ตีสุดในผู้นำกัน สิงคโปร์ในเมืองมันนั่นมันตาเท่าไง ตอนที่ว่ามีผีเท่ากัน เมืองสิงคโปร์ เฮ็ดทางไรสิงคโปร์ลีกวนอยู่เอามันกว่าเมืองไรอ่าผู้นำสิงคโปร์กว่าเมืองไรเขก็ฮับตอนเข้าดีพักหวานหาปันหงดื้อเศร้าแคมเล็บ อ่ากว่าจู้อเมริกันกี่อเมริกันก็ไว้กาไว้คันกาจู้เกี่ยวปานเกี่ยวปานไว้กาไว้คัน พอจะวางผ้าเจ้ายอดซึกอ่าเจ้าพ่ออยู่แชงอ่องคำถีกว่าเต้าเตะกับงอคู่วักดูบนแก้วอ่ะ เออเปิดไว้กาคันเฮากาข้าวใครวะเนี่ย ไม่มือเฮาฮู้ยาว่าเมืองหิมฮอมเมืองใหญ่เมืองหลวงเมืองละแล้วเนี่ยเปิ่นไว้กาคันเฮาสีเมืองในแห่งเลยเฮาสำเฮ็ดให้ตัวเฮาเนี่ยมีกาคันเสเลยลูกปลดปล่อยจื้อจาเฮาขาออกมาให้เลยล่ะ พอสุสีก็พร้อมกันแล้วในซื้อเข้าขาหัวหมื่นหัวแสนเนี่ยกาอะไรพ่อมา พร้อมอยู่เลย พอสู่เจ้าสีก็ในจี้สังว่า อ่าเฮาไรตึกกันเฮาไรยื้อกันเฮ็ดซึกว่าก็เหมือนเฮ็ดซึกได้เฮ็ดซึกได้ก็เหมือนเฮ็ดซึกว่าเฮาใจเปลืองอันเดียวกันก้อยตาได้เกียรติคิดจึงเมืองเฮาเผาเตอำไรเป้กินก้นเมืองเฮาให้ก้นเมืองใต้เฮามีหลองอุ่นใจป้อสู่เจ้าเฮ็ดจังไหนก้นเมืองในจางปลายก็ไปปลายแทงกันนะ สู่เจ้าว่าก้นเมืองใต้เฮาปลายในลีเสหลายก้นเมืองใต้ในปลายในลีอีหลัว สู่เจ้ามาจอมเลี้ยงข้าวหลายหลายตาในก้นเมืองใต้เฮาปลายใน มาหาปีไผน้องมันก็มีไผมาจอมจอยจอมแถวนู่นน่ะน้ำวันนึงเตาข้าวนึงตามมีไผมาเลี้ยงนู่นน่ะ ด้วยค่ะแหละ เออ เพราะว่าสู่เจ้าสีก็พร้อมกันฮักกันจอยกันแถมกันกอดข้อกันเข้าไปตึกกับจ้อมกันด้วยรู้ว่า ให้เป็นกู้โศกามตั้งตาเฮาไอ้รู้ว่า คนเมืองใต้เฮาคำมุงมองมาเนี่ย ว่าก็จมบ่ได้เป็นลมใต้ก็จมบ่ได้เป็นบ่ได้เป็นลมอ่ะเพราะหันผู้นำมาพร้อมกันน่ะ เออ คนเมืองเฮาอยู่ในเมืองก็ติดยาติดขี้ยาขี้เผือกเอ่อยามายาผินยาไอยาอีอันมีอยู่เสียงในเมืองเฮาน่ะสู่เจ้าจมน่ะฮะ เออ อำไข่ขามไล่ขี้ยกขี้ยาอ่อนกันไปเขาเมืองเขเมืองไทยลูกหลานเฮาค่ะกว่าเย็นเป็นคนเมืองเปิ้นในสู่เจ้าจมนะฮะ วนได้ค่ะลูก ป้อสู่จำจมมาเฮ็ดก็พร้อมกันล่ะ เฮ็ดถือก็เฮ็ดอ่ะหรือให้มันพร้อมกันให้ไร อย่าไปว่าอ่ามันเปลี่ยนมาไรมันพร้อมไรป้อสู่เจ้าเฮ็ดในมือในเฮาได้อุบกัน ป้อสู่เจ้าอุบกันมีข้อตกลงกัน ช่วยกันเลย เมียงกันอยู่เลย ว่าก็กะใจใหญ่โฮมมาเฮ็ดไปมังมีไต้ก็ใจใหญ่มาเฮ็ดไปมังมีสังว่าสุ่มโฮมมันปากเป็ดมันใส่เฮาเฮ็ดกล้วยเฮาเฮาเลยนำเลยนั่นน่ะ เออ เฮาเฮ็ดกล้วยเฮาเลยนำเลยนั่นน่ะ เฮาไปไล่คู่เราคู่ของไต้ลินเฮาขายเขเข้าเมืองเฮามาไหนก็เฮาเลยเงินนับหมื่นนับแสนล้านว่าน่ะต่อหนึ่งปี เมืองเขสี่ปากล้านมาเมืองเฮาไอ้สองล้านสามล้านเนี่ยเฮาบ่เลยนำเอาเงิน เออเฮาไปว่ามาเป็นปากล้านนะมาเข้ามาหลีเมืองใต้ที่เดี๋ยวก็ตื้นมาหรอกเขในตัดให้ปางเฮาปุ๊บไปหับห้อง ไปหับตอนเขาไว้เจ้า ใช่ค่ะเนี่ยน้ำตกตัดให้ปลาน้ำตกตัดเก้งตองน้ำตกตัดไล่คา อ่าน้ำตกตัดให้ปูน้ำตกตัด <laughs> มันมีน้ำนะ นับไล่ไข่มันเสียง วนได้ค่ะเลย ขี่เขาในเฮงไปสี่ปากล้านเนี่ยพวกเขามาในเมืองใต้เขาปากล้านในเขาเป็นสเทนรีบว่า เขามามาลายน่ะ เขาข้ามลานมา หนึ่งก้อนในตีชุดในหนึ่งปากย้อนนะเสียงตีชุดชุดมันหนึ่งปากย้อนนะเสียง อ่า เพราะว่าไทยเขาเมืองเมืองไทยตีสุดๆมันไหนก็ อ่าสามปากสามปากหวานให้เขาดึงเสียงเอา วนด้วยเขาเลย กวนเมืองไทยมีลวดสามล้อนไปต่อต่างกวนเมืองไทยเมื่อเหลเมืองเขาก็เล่งอาซักมันไร อ่า กวนเมืองไทยเหมือนเจ้าหนังพี่น้องว่าเอาเขาในก็ เขเข้ามาเมืองเขา จะเอาเฮ็ดเจ้าของรถกาอ่าเอาเป็นเจ้าของรถกาเนี่ยสีมาโคกหมักก็ว่ากันไปออกก็ว่ากันกว่า เอามาเลตาให้ปลาวามาเลตาไล่ข้าวว่าเอามาเลน้ำตกว่าน้ำต้องว่า พอเฮ็ดจังไหนไหนไผก็ใครมาน่ะเมืองเฮามันมีเรื่องห่มลมมันน่ะแน่ เมื่อเลียวในสูเปลี่ยนไม่ข้างกลางหาวลงเมืองใต้เฮาในสีก้อสีจุ้มสีเจ้าในแค่นั้น ไม่ข้างกลางหาวลงคัดแข้งคัดขาคนเมืองใต้กว่าตั้งน้ำไหลถอยตั้งลำจังในอันไหนแน่พอเติมเฮ็ดซึก เมืองเฮาซ้ำเดเปิ้นได้เอาได้กิ๊กว่าเฮาได้เฮ็ดซึกซ้ำสิเป็นคาลิบสู กว่าตั้งนาก็ไล่เปียได้กว่าก็ไล่ อ่าถอยตั้งหลังก็เปลี่ยนเอาคนเมืองใต้ค่ะตุกข้าขานเสยหยับผึดกินเสย คำในเมืองเลี้ยงหางเฮียนโคของช่องเขาเมืองเปิ่นด้วยค่ะรู้แน่ อ่า วนด้วยค่ะรู้แน่ เพราะว่าผู้นำเขาวนเหมือนอย่างเขา นั่นก็สุจะวนแก่หรือเขาเขาอยู่เมื่อสุจะวนแก่ก็ก็สุจะลงมือเฮ็ดอ่ะเหมือนเจอเขาในสังว่าเขามีอำนาจในเขาลงมือเฮ็ดอ่ะ เดี๋ยวตายก็ปล่อยมันตายอ่ะ ให้เจอจ้าเขาออกรอดก็ ให้คนเมืองขากันเย็นก็ให้แผ่นดินวันเมืองได้ขาขึ้นใหญ่มาสูงก็ตายก็ย่อมตายอายุหกสิบปีปลายแต่กูตายสังมันใช่ขนาดตอนหนังสือหาเนาะเขาไหวลูกเขาไล่ไหวเมเขาไล่ไหวปอเขาไล่ไหวเมเขาไล่ อันเขาหักเรือเปิ้นนั่นหรือปอเมเขาหรือลูกล่างเขามีสังแทงเขายังไหวไรกว่าในจุนตายขำตึกโตพิษโมกันไน สู่เจ้าในหกสิบปีปลายตึกโกตาย เต้ๆมันเลยปอหลีสักก่อนเต่ากับไปป่าเหี่ยวนะป่าเหี่ยวไกลเนี่ย ฮันแต่ว่าโกตายออกไปฮัดพร้อมกันแต่ว่าโกตายอยู่ไปฮัดเข้าหากัน วนด้วยเขารู้ มาหน้าสู่ขี่ข้อสูนั่นน่ะเต้ๆมัน อ่า สังว่าตั้งในก็มีมาหน้าตั้งบนก็มีโลภะเอามาหน้าโลภะสู่ว่างไว้เสียเข้าหากันเนี่ย คนเมืองใต้เขาขาดอะไรกันเย็นมากะหือ แผ่นดินจึงใต้เขาตีห่างดีมากะหือเขาในมีหลายๆเจ้าคือในเป็นโซนหมอกลงห่างดีเออเพื่อมาแจกกันนั่งโซนหมอกโซนอู้เย็นก็ อ่า หมอกในพวกมีหมอกนิ่นสีใกล้กามันกาแค่ห่างดีเดี๋ยวมีหมอกไม่เร็วเลยมันห่างดีเต็มที่ค่ะ อ่าหมอกกวนห่างดีต่อสุดเส้นอ่าสุดเส้นสันลอยก็ มันกี่มพ่นหลายวันมันได้โฮงขึ้นเนาะ สั่งว่ามันมีหมอกกวนหมอกเสียวหมอกหมอกป้องหมอกสังหมอก กูเจอหมอกมันเป็นหมอกหางดีกึกปืนเนาะคนเมืองใต้เขาก็มีเจ้าคือใต้ไกมันเปลี่ยนได้มันเตละอยู่กันกูเจ้าคือเสียเลยมีโคกูสีกูเสียน่ะ อันไหนเฮาได้เลยหันกาคันที่ไหน เปิ้นเตใครมาหลีเมืองเฮาหมอกกาสู่เจ้าบนด้วยค่ะรู้น่ะเลียนดินเฮาในจับเข เปิ้นเตมาหลีเมืองใต้เฮาเตละเงินกาคือสู่เจ้าหน้าบ่ว่า ปกขายกว่าในนั่งอยู่ในห้องเอในไปนับเงินก็ยังไรกันนะ ด้วยค่ะรู้ในหลานของไทยเขาใน หลานเมษายหลานเจียงของอ่า หลานกุฏิตีตั้งเขาเมืองออกเมืองวันไหนเปิ้นนั่งอยู่ในห้องเอในนับเอาเงินในเตี้ยคอมพิวเตอร์ปั๊บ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  ไหลเงินมาน่ะในเปิ้น ด้วยค่ะเลย สู่ซ้ำตาเตไหลเงินมาเนี่ยเอาก้นซื้อเขาเอาเจอจาเขาเอาก้นเมืองเอาเจอคือเอาไหลตึกกันเอากูปีกูเลือนกูวันเนี่ย ตาเตไหลเงินมาเนี่ย ตาเตไหลขุดเอาคู่ของเนื้อหินใต้ดินในน้ำเขาเนี่ย ตึกกันยื้อกัน สู่เจ้าวนด้วยเขารู้เงินในมันมันไหลมาเหมือนหนังน้ำไงพวกสู่เจ้าป่องใจจอยกันแถมมันเนาะ ใครไหลน้ำน้ำน้ำเลือดสิน้ำมันมือเลี้ยวไหนกันน่ะ ตั้งปางสร้างในพี่น้องว่าเฮาปุ่นพรได้ขี่เข้ามาหลายก็ก็เอาไว้ไหลเงินมากก็ปกป้องเจ้าจ้าเราปกป้องแผ่นดินเราปกป้องวันเมืองเขาเลย เออ อันตั้งลาวเขาในติดเฮาติดลาวแทงลาวเด็กเขามาเมืองไทยอ๋อเด็กเขามาเมืองใต้เด็กมาจ่ายวันเมืองเขาแทงกะหือ เมืองลาวเอาปุ่นพรก่อนเลยทั้งไหนตั้งพี่น้องลาวเขาเนี่ย ตั้งพี่น้องว่าเขาในก็เอาปุ่นพรในตอนตาที่เขตที่เขามาเมืองเขาเนี่ยเอาเงินในเขามากองกลางเขาเลย เข้าเมืองเขาในตีหังลีหรือเมืองสิงคโปร์เมื่อเลี้ยวในไทยก็แค่กาลีนาสิงคโปร์ได้ย่ำเบอร์สัง เมืองอ่อนเล็กๆไง ตานการลีกุนเฮงเขาสองเวียงว่าป้องกันไงเมืองเขา ไผก็แค่การลีไผก็แค่การหันย้อนเปิดสังย้อนมันขึ้นใหญ่ย้อนมันดดเดียวย้อนมันถังห่าง เมืองเขารู้สองเฮ็ดไรฮะเฮ็ดไรเออโปสูสีก็สีเจ้าสีจุ้มสีเจ้าคือพร้อมกันแน่เฮ็ดไรเออ อ่าเจ้าพ่ออยู่แสงตินย่ำมือโกไรกินเออ อ่าจำเจ้าลองจะซื้อกลมโลตึกโลยี่ก็ไรกินเออ อ่าด้วยค่ะแหละเมืองไทยเนี่ยเขาไปว่าสังกันนะเข้าไปว่าเงินนอกเมืองเงินในเมืองอะไรแก ทางด่วนในเนาะมันเดมีน่ะหนึ่งก้อนในสี่สิบห้าบาทถึงห้าสิบบาทกาในมีเป็นหมื่นลำก็ยาวแต่ไรจ่ายกูลำกูลำกูลำเพราะว่ามันยังผ่านเส้นตั้งเส้นนั่นอยู่ด้วยค่ะแหละเงินบนอะไรมา อยู่ในห้องเอในเต็กคอมพิวเตอร์ก็ไรเอาเงินบน ด้วยค่ะแหละ ไอ้ห้าในซ้ำซึกว่าคือก็คือไปเอาปางสร้างมาต่อถึงหมู่เจน้ำคำอ่า ไปเอาปางสร้างออกมาอำนั้นก็ขี่กา มาถึง เมืองกึ่งเมืองหนองไรค่ะ ตุกข้ามมอกก็คือน่ะ อ่าตาเตไรเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านในตุกข้ามมอกก็คือเอาซื้อเขาโกนเมืองเขา ด้วยเขารู้ เมืองไทยเขาในลาวเขามาจู้เขาก็จ่ายบันเขาเขมรมาจู้เขาก็จ่ายบันเขาเขมาจู้เขาจ่ายบันเขา อเมริกันมาจู้เขาจ่ายบันเขารัสเซียมาจู้เขาจ่ายบันเขาสองปากปลายจึงเมืองในเมืองไหลมาเขาไรเงินน่ะเมืองใต้เขารู้เมืองใต้เขาเขารู้ กว่าเมืองไหลจ่ายเงินมันเมืองนั้นไหนกว่าเมืองเขจ่ายบันเขกว่าจู้ไทยจ่ายบันไทยกว่าจู้มันจ่ายบันมันกว่าจู้ลาวจ่ายบันลาว เผยซ้ำมาจ่ายบันเขา ถามได้ดู เออ เงินเขาในปล่อยให้มันออกดิกวนเขาปล่อยให้มันออกดิเจอจ้าเขาปล่อยมันอ่อนหวานดิแผ่นดินวันเมืองเขาปล่อยมันเอาดิ ชูซ้ำหมอกใครไรเงินอันเฮเอาง่ายง่าย เอาตั้งตุกของคนเมืองมาเรียกเอาเอาตั้งหยาบของซื้อขาเนาเขามาเรียกเอาเอาอาซักซื้อขาเนาเขามาเรียกเอาสู่จะวนด้วยลีๆเลย ติตีมันเงินในหาง่ายเออเมืองเขาไหน เฮาหลูเครื่องกองกลางลักนาเออย้อนกูก็ต้องเขเขก็ปันเออหลูขายรู้ อ่าเฮาหลูเครื่องลักนาย้อนกับซื้อกับอเมริกันอเมริกันก็เมียงเออ มันหลูขายมันเฮารู้ ตัวเขาเลยมันมีหนองเหลียงเมื่อก็คือรัสเซียยังปันมันใจในกล้อง อินเดียยังปันมันใจในกล้อง อ่าเคเขายังปันมันใจในเครื่องกองกลางลักนักน่ะ ด้วยเขาเลยกาแต่งกาตึกกาซึกกูจะกูลองหมดปันหมด คนในเมืองไต้เขาคาซ้ำอาซักซื้อขาเนาเขาหมอกตานกาขันกองอากาแม่กวดอันกันไหนวนด้วยเขาลูก กินข้าววันเหลียวก็มันใหญ่ไรเกิดมาวันเหลียวก็ก็ใหญ่ไร กินข้าวตาเหลียวก็ก็ใหญ่ไร ที่สุดในสิบห้าปี ที่จะวนด้วยเขาเลยจองสู้หันกาขันตั้งหยาบของปอมีเขาจองสู้เจ้าหันกาขันตั้งหยาบของก้นเมืองเขาเนี่ย อ่า ย้อนไปเรื่องอะไรเพราะว่าผู้นำเขาสีโก้ก็ย้อนนำอ่ะ ในเมืองไทยในเมืองใต้ในเปิ้นว่ามีหกล้านคำพองว่าคือสามล้านอ่าเต้ๆมันมันคือเราสามล้านงอมาเลียวเนี่ย เขาเมืองไทยกูวันเขาลู อืมกับเมืองขี่กูวันน่ะนะปุ๊บขี่เขาปืดอ่ะ วนด้วยเขาเลย หลูมีออกออันวนว่า ให้เขเขาป้อใครมาเปลี่ยนเจือจัดคนในเมืองใต้ลูก เขมาเกิดลูกในเมืองใต้เฮาเตปานเออไว้ไว้ใต้ไว้เมืองใต้ อ่ามามาเกิดลูกในเมืองใต้เฮาปานเออไว้ไว้เมืองใต้ เฮาหลูให้ก้นเฮานำไงนะที่เตมัน กูก็ก่อนเกิดมานะมันหลูได้สร้างควันน่ะ <coughs> มันใจว่ากูก็ก้อยมาไปกินเนี่ยมันใจเขากูก็ก้อนหรือเลยมาเกิดมาเหตุการณ์เนาะ อ่าพวกมันก็ใหญ่เหตุการณ์เหตุการณ์มีอะไรมีอะไรแล้วสร้างขวัญเนาะ ตัวเขาเลย เขาอยู่กุแตกมันลวดหนึ่งลำเมืองไทยเนี่ยลวดใหญ่ <coughs> กาสีหมากเนี่ย <coughs> ป้อเป็นกาสีหมาก สองพักดู ขวานมันหนึ่งปีเสียงสองเหงสองเหงเงินไทย ซ้ำจะได้จ่ายกูโก้นะคนมีรถการนะ กำในป้อมีสี่พักดู มีสี่พักดู สี่พักดูน่ะจะได้เสียงสี่พันต่อหนึ่งปี กาขวานมันตัวเขาเลย อ่า เข้าไปว่ามันกะซื้อน้ำมันมาสร้างว่ากะซื้อน้ำมันมาใส่ว่ากะซื้อกามาขี่ว่าเข้าไปว่าเส้นนั้นมันก็ขึ้นเขาวันเมืองบนอยู่เยา ก็เงินขวัญน่ะได้ห้ามอะไรกินสังจ้อมันเอ็ดเงินขวัญเข้าได้ใส่ก็วนขี่กา เพิ่มมีภาษีมันมีขวัญมัน เปิ้นยอบนะ มีรถเครื่องก็อย่าเพราะมันมีป้ายทะเบียนมันมีมันมีใบภาษีมันมีใบสร้างขวัญมัน เลี่ยนกว่าเปิ้นก็ยอบเปลี่ยนนะ ใช่ไหม มีรถเครื่องนึงลำในหนึ่งปีในเฮาเสียงมันสามร้อย อ่าตั้งพรบมันในภาษีมันเนี่ยเสียงสามร้อยต่อหนึ่งปี พอมีคนสิบก็ ไล่กับสามพันเริ่มไล่เฮ็ดสัง ด้วยค่ะเลยพอมีคนปากก็ อ่าไล่กับก็เฮือวนด้วยค่ะเลยเออในลวดกาก็เปิ้นไล่เงินย้อนมัน เฮ็ดสังก็เปิ้นได้เงินย้อนมัน ตัวหนังขี้แค่หนึ่งกำในห้าบาทอะไรปันเปิ้นน่ะสุจะวนด้วยกันเลย เออ เพราะว่าผู้นำเขาเขาวนหันจังนั้นน่ะสูเตไล่นำเลยเสตีสูมาตึกกันได้เออ สูเตไล่นำเลยเสตีสูมาหิมกันได้เออ สูเตไล่นำเลยเสตีสูมาเอากันตายได้เออ วนด้วยกันเลย วนด้วยลีๆ อ่า เพราะว่าเจ้าบางภาคก็วนแล้วเจ้าซิก็วนแล้วเจ้าเป้าอยู่ช้างก็วนแล้ว อ่าอันเป็นคุณเป็นผู้นำของเมืองเขาในวนแล้วนะก็เครียดอ่ะพอสู่เฮ็ดก็เปียออกมานะการเขา อ่าย้อนเบอร์สังเลยวันเมื่อเลียวเนี่ยกวนเมืองสู่เจ้าปลายกูวัน จานจังนาสู่มากูวันในย้อนเปิดสัง ย้อนเปิดไล่เฮ็ดสู่กันนะ อ่าย้อนเปิดไล่อ่อนโหสู่มันไปพิษตั้งอ่ะอ่า ไปพิษเสียนตาสายตั้งกินหมักล่างพิษตัวมันน่ะเมื่อเลียวเนี่ย กวนเมืองแต่เขาทุกข่ายอยู่เนี่ย อ่า สุเจ้าวนด้วยดีๆครับเพราะว่าสุเจ้าปองใจเสียเลยว่ากาขันเจอจาดในมันยิ่งใหญ่หนาด้วยลูกขี่เขากว่าเมืองไหลเปิ้นฮับตอน ลาวเขากว่าเมืองไหลเปิ้นฮับตอน มีหนองแหลงในเป็กสมามันเมือกตันนายสิตาก็กว่าจั่วหาเขก็หารัสเซียเนี่ยเปิ้นยังฮับตอนมันน่ะ ผู้นำคนเมืองใต้เฮาว่าที่เป็นว่าว่าที่เป็นใต้ว่าที่เป็นปะโอว่าที่เป็นปะลองสู่กว่าเมืองเปิ้นได้รู้ว่าเปิ้นฮับตอนสู ฮับตอนก็ในหมอกแขกกัน อ่ามันสิแขกวานแขกเมืองน่ะมันหมอกแขกกัน เจ้าคือในนั่นในนั่นมองนั่นก็ ให้เปิ้นป้อฟ้าพรมแหลวมาสืบบันเฮา ซอกดินลำห้องไปองกับพวกเรือมับมับ ใส่เนกไทยห้อยค่อย เปียดพับพับเปิ้นยุกยองเฮาหมอกกะเหือ ไปกว่าด้วยแถวซึกของเคเคเขาได้นุกนับยับอ่ายกมือนับยำเฮาให้แน่ แถวมาไปมาจูซื้อขานของไทยเขาไทยเขาได้นับยำให้แน่ มือเหลียวในเจ้าไปอยู่เชียงกว่าในไทยเขานับยำห้า เจ้าซิกว่าในไทยเขานับยำห้าเจ้าบางภาคกว่าในไทยเขานับยำห้าเปิ้นนับยำ เปิ้นว่าเฮาเป็นกบฏเป็นก้นป่าก็ ก้นเถื่อนก็ เปิ้นว่าเฮาเป็นชาวเขาก็ อ่า ย้อนเบิ่จังนั้นแหละเฮาถูกลียุกจ้านเฮาในเป็นการเจื้อจาด อย่าไปเอาจื้อคือไอ้ว่าก็อย่าไปว่าเป็นคือว่าไอ้ปลองอย่าไปว่าเราเป็นคือปลองเฮาหลยุกเจื้อจาดเฮาขาอยู่ในแผ่นดินเมืองจึงใต้ลงตั้งสิงไหนเป็นเจื้อจาดเฮาเฮาหลยุกจันไหน พอเฮายุกจันอันในไรบ่น่ะซื้อ ลูกเมสู่เจ้าก็อำไลกว่าเกิดลูกเกิดล่างในเมืองเบิ่นเอาวะ ลูกหลานสู่เจ้าก็อำไลกว่าเกิดลูกเกิดล่างในเมืองเขตในเมืองไทยเอาวะ เกิดในเมืองไทยก็ไรเอาวะไหวเจอจาดนั่น มือเหลียวในโป๊กใครไรไหวเมืองไทยแต่เลยมาเกิดเมืองไทยไรไหวเจอจาดไทย กว่าเกิดในเมืองเขเขเนี่ยภาพยันเบอร์สังก้นมันนำมีสีเฮงปาสีมีหนึ่งเฮงปาสีปากล้านมันเอาแทงอ่ะ กว่าเกิดในเมืองอินเดียอินเดียก็มันคแล้วครับก้นมันมีเฮงปาสามปากล้านก็มันโหลแทงอ่ะอันมันโหลเนี่ยตีเอาก้นเมืองเขมันเฮงปาสีปากล้านเนี่ยกว่าไว้เมืองไหลพอง เกาเดยึดไหลเมืองไหลพองเกาเดเอาแผ่นดินที่ไหลมาไหลมาอยู่พองให้ก้นเกาเฮงสีปากล้านให้ป้อมีดีอยู่กูที่นอนเนี่ย ขี่เขาบ่นอันไหนหมดแล้วคำคาแล้วหรอก้นเขาคาไรตีดิน ใต้เฮาในก้นก็เฮาดึกใครไรเออ ตีลินเฮามีไว้เฮาหลกแกดเคแก มือเหลียวเนี่ยเฮาสั่มเอานะก้นเฮาปล่อยกว่าปล่อยกว่า ลูกเขาได้ข้าวกับเฮ็ดซึกลูกเขาได้อ่าน้ำจกมื่นไงผู้หันวันเจี๊ยบว่ามีตื้อมื่นไงบ่หลูเป่าว่านะเบิ่นลูกชายเขาได้พวกเป็นลูกชายเบิ่นได้ก็ตื้อไอ้ยื้อไอ้พอถอยลงมาเอาเปียได้ยื้อไปได้พวกมันปลายเอาตายไอ้นี่เบิ่นลูกชายเบิ่นลูกชายเขาได้หัวขึ้นหัวไข่ล้มเหลือล้มใหม่ไงห้องยาที่นั่นเออเอกชนเออห้องยาคนเมืองเออห้องยาแก้แขนเออห้องยาอันคึกอันกาคันใหญ่เออส่งไว้อ่าเช้าสี่ชั่วโมงให้มันพอได้อ่าเปิ้นได้วนๆจังไหนผู้เป็นลูกล่างเขาเปิ้นลูกล่างก้นเมืองใต้ได้อันหอบก็โลหอบอันเจก็โลเจอันจุงก็โลจุงตั้งองค์ก็ลัดคามน้ำน้องก็ลัดผาอ่ากว่าได้ที่กันมาบุญพรมากว่าได้ที่กันบุญพรสู่ลงนาตีสู่ลงอันนี้ผู้นำคนเมืองใต้เฮาเนี่ยว่นตาสุนโตจวนล้วนว่นตาสุนโตแห้งน่ะพอสู่มาห่มเมื่อเลียวในว่ามีสามหมื่นใต้มีสามหมื่นเขาว่าในเลยถูกแตกมันติดมันกลางมีหกหมื่นมันมีห้าหมื่นในเมืองใต้เนี่ยสู่หกหมื่นน่ะเป้อะไรก้นห้าหมื่นน่ะมันใจใครโยอ่าเขาหน้าว่าสองจุ่มเหมือนกันนะอาซีเนี่ยตั้งตั้งตั้งอยู่ ดับเบิลยู เอ มาพ่อมาด้วยกันนะไปว่ากูเจ้าคือมาซ่อมว่าสูมีหกหมื่นปลายอ่ามันมีห้าหมื่นซ้ำอยู่ในเมืองเขาอ่ามีเผยแต่เด็กใครเลี้ยงเขามันศึกไตมาศึกว่ามาคนเมืองไตเลี้ยงเขาจอมส่งเขาส่งน้ำจอมต่อจอมต่างส่งมันแท่งมาในมาในมันเดี๋ยวเลยหากินน้ำก้นมันเดี๋ยวเลยลักเดี๋ยวเลยโจรเอามีเผยปันแห้งมันกว่าดังไหลป่องดังไหลปนป่องข่าวว่ามาไตจอยไตมาว่าจอยอ่อนกันจอยกันบ่ไหนจึงสองจูมาลืมมานออกห้าหมื่นเมืองใต้นั่นเฮ็ดไรฮะมือเหลืองมีห้าหมื่นกันนะแน่เย่เจ้านั่นอยู่ในเวียงไงพัดออกเวียงเอาเย่ได้ทำหน้าเป้ามือเหลือได้เอาคนเมืองลำโป้ก็ควายเอาวีเย่เมืองเฮาได้มีสังเออเฮ็ดสังเลยสู่เจ้าอ่อนกันกับโกมานโกมานโกมานเนี่ยพัดพร้อมมันล่ะปกติพร้อมกันสำว่าโกมานป้อสู่พร้อมกันมานโกสู่สู่ที่อ่อนเลยอ่ะป้อสู่อ่ำพร้อมกันสู่ไรโกมานป้อสู่พร้อมกันมานไรโกสู่เนี่ยสู่ที่เอาอันสู่ไรโกมานได้ดิค่ะสู่ที่เอาอันคือใต้ก้นเมืองใต้ไรโกมานนี่ได้ดิค่ะอันนี้พาย้อนผักเป็นป้ายว่นอ่าข้าอยู่ไม่ว่าสู่เจ้าหมอว่นก็ว่าสู่เจ้าเฮ็ดอ่ะอ่านั่นก็สู่เจ้าว่นอ่ะป้อสู่เจ้าว่นได้ถึงข้าย้ำเลยห้อมต่อสู้มาครั้งหกสิบไปสามปีค่ะแล้วอ่าห้อมต่อสู้มาหกสิบไปสี่ปีค่ะอ่าอันนั้นเขาย้อนผักกันผู้นำคนเมืองใต้อันใต้เฮาจังกันคนเมืองใต้เฮาจังกันคือนั้นคือในจังกันได้ย้อนเปิดสู่สีก็สร้างให้มันเปลี่ยนกันกากโซมันให้ใต้พ่อมันก็อยู่ที่สูกากโซมันให้ใต้พิษกันก็อยู่ที่สูกากโซมันให้คนเมืองใต้จานจังกันก็อยู่ที่สูกากโซมันให้เปิ้นเป้กินคนเมืองใต้ก็อยู่ที่สูกากโซมันให้คนเมืองใต้ปลายก็อยู่ที่สูก้อ่าให้คนเมืองใต้อยู่ก็อยู่ที่สูก้ย้อนเบอร์จังไรผู้นำสูสีเกาะเมืองใต้สูสีจุ่มเต้าคืออ่อนกันจอยกันเทียมกันพร้อมกันวางเป็ดกองเสียเอาปลายกำเข้าอุบกัน วางแปดกองเสเอาน้ำกัดเข้ากันวางแปดกองเสเอาตั้งหูเข้ากันกองสูนั่นปันลุงน้องตะเปสู่ไปยิบไปแกดขี้แกชูอย่าเปใจใหญ่กองปอดชูอย่าเปใจใหญ่กองอากาเมียกวดชัวให้สู่ใจใหญ่เงียนออกออตั้งหมอตั้งว่นสู่เจ้าสิเลยเข้าหากันสิครับวันเมื่อใดก็ย้อนในผักปันผู้นำเฮาค่ะ กูจุ่มในกูเจ้าคือเฮาขาคนเมืองมุมมองให้สู่เจ้าพร้อมกัน อันเฮาขาหลานเฮาขาวานเฮาขาเสนเฮาขานี่เนี่ยย้อนเปือเฮามีศูนย์ตาติเสตาตินี้ตาติว่า ย้อนเปือว่ามันตุ้มตื้อต่อลูกหลานเฮาซื่อสาเฮาซื่อคือเฮาคนเมืองเฮา ญาติพี่น้องซื่อคือเฮาค่ะ ย้อนเบิ่จังนั้นเลยวันมื้อไหนอันลาดกว่าฮู้กาติมีลองผิดเลยลองถูก บ่อำพิษสิบอกบอกว่าคนคนนั้นอย่ามีสังย้อนเปือเฮาขาลาดแลผู้กาติมีลองพิษสังว่ามันมีที่ผิดกว่านะก็ย้อนให้พี่น้องเขา อ่าม่วนเมเกขายปันไม่ซุงกูก็กูเจ้าที่เข้ามาปันแฮงในวันมื้อนี้ไม่ซุงค่ะ